อ่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็อยู่ผมนะครับก็ BigMonster Channel นะครับผมก็วันนี้เราจะมาสอนวิธีแก้ปัญหากับเน็ตใช้ไม่ได้นะครับ กับ Windows Samsung กับรุ่น Samsung รุ่นอะไรอื่นนะครับ แบบเราใช้เน็ตอะไรแบบนี้ครับสมมติเรากดใช้เน็ตปุ๊บ อ่า นี่เป็นอย่างนี้ใช่ป่ะสมมติเรากดใช้เน็ตใช่ป่ะ แล้วเล่นไปได้สักพักเน็ตหลุดครับแต่มันไม่ได้ตั้งใจอ่ะเด็กเราเล่นเกมอยู่นะ พอเรากดปั๊บ พอเราเล่นเกมอยู่ปุ๊บ <gasps> ผมนี่เงิบเลย มันขึ้นเลยมันก็เน็ตหลุดนะครับก็มันก็มันไม่ได้ดั่งใจกับคนที่แบบมี feeling ในการเล่นเกมใช่ปะล่ะครับ ก็ผมมีวิธีแก้ครับ อ่าขั้นแรกครับ ให้คุณกดไปที่นี่ครับ แล้วกดไปที่นี่เลยครับ อ่า แล้วคุณจะเห็นครับ แล้วคุณเข้าไปที่ firewall ครับ เดี๋ยวว่า firewall firewall อยู่ไหนวะ firewall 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 หายก็นี่ firewall อยู่นี่นะครับ คลิกเข้าไปครับ นะ เมื่อก็อะสมมติว่า ของเนี่ยของใครของใครของใครขึ้นตัวแดงแบบนี้อยู่ ใครขึ้นตัวแดงแบบนี้อยู่นะครับ ให้ทำการกด use ตรงนี้เลยนะก็เลือกการนี้นะครับผม ก็เล่นเน็ตได้เลยครับ นะ โอ้โห กดปั๊บเล่นเน็ตได้ทันทีนะ พี่นี่อึ้งประโยคโอ้โหโอ้โหไม่ใช่แล้วนะครับ ก็เล่นเน็ตได้เสถียรเลยนะครับ ก็ขอฝากช่องใหม่ด้วยนะครับผม ก็ใครชอบก็กดไลค์ ใครอยากให้แค่ใครช่วยใครชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับผมหรือไม่ก็กด subscribe ด้านล่างเลยนะครับผม ก็ขอติดตามด้วยนะครับ คลิปใหม่ ขอบคุณทุกผู้ชมที่ติดตามถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ ยี่สิบเอ็ด subscribe แล้วก็ขอขอบคุณมากเลยครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคน ติดตามผมนะครับผม ขอบคุณมากครับ เจอกันเมื่อเราต้องการครับลาก่อนครับ เจอกันครับ